ค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะก็ไปดูสกู๊ปของคนดลใจกันก่อนเลยนะคะพูดถึง
ครับ
ธุรกิจที่เป็นเรื่องของ wallpaper ลายไทยนะคะที่ได้รับความโด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะตอนนี้
อือฮึ
แต่ว่าก่อนหน้าที่เขาจะโด่งดังนะคะเขาก็มีการขาดทุนมาก่อนประสบปัญหามามากมาย แต่ว่าสามารถพลิกฟื้นได้อย่างไรนะคะไปติดตามจากรายงานค่ะ
หากมองเพียงผิวเผิน ภาพลวดลายไทยที่เห็นอยู่นี้ อาจไม่ต่างจากงานจิตรกรรมฝาผนัง หรืองานศิลปะที่ศิลปินรังสรรค์ขึ้นบนผืนผ้าใบ ทว่าภาพทั้งหมดคือ wallpaper ติดผนัง สะท้อนอัตลักษณ์ไทยผ่านลายเส้นสุดวิจิตร ชลการวิสุทธิพิทักษ์กุล อดีตพนักงานบริษัทโฆษณาหลงใหลการเสพงานศิลป์หลากแขนง ชื่นชอบการตกแต่งบ้านผ่านจินตนาการสุดล้ำไม่ซ้ำใคร โดยเฉพาะพื้นที่ว่างตามผนังบ้าน แต่กลับไม่มีผู้ผลิต wallpaper ลายไหน ออกแบบได้ถูกใจ จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้ลงมือ ลงทุนทำธุรกิจ wallpaper จริงจัง เพื่อสร้างจุดต่าง กระทั่งเป็นผู้นำการตลาด แม้จะปูทางจากความชอบ แต่ก็ไม่ง่ายกับการจับงานที่ไม่เชี่ยวชาญทำให้ประสบสภาวะขาดทุน หมุนเงินไม่ทันในช่วงแรก แต่ไม่ย่อท้อฮึดสู้ ลองผิดลองถูกกับการออกแบบดีไซน์ จนกลายเป็นอาชีพที่สร้างทั้งรายได้ และตอบโจทย์ความสุขไปพร้อมกัน ภาคภูมิใจที่มีส่วนสร้างชื่อให้งานศิลป์ฝีมือไทย เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ หลังมีโอกาสนำ wallpaper ลายไทย ไปอวดสายตาชาวต่างชาติในสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก
ถ้าเราพูดถึงยุทธศาสตร์ของประเทศไทยที่เรามีความเด่นดังในเรื่องของ เรามีครัวไทยสู่ครัวโลก เรามีชื่อเสียงในด้านของร้านอาหารไทย สปาไทยนะวัดไทยอยู่ทั่วโลกเลย แล้วถ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสถานที่เราต้องการตกแต่งแน่นอนเขาต้องการใช้ลายไทย แล้วมันไม่มีในตลาด เพราะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่เราจุดประกายขึ้นมาว่าอันนี้น่าสนใจนอกเหนือจากห้องพระที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเป็น wallpaper collection สำหรับห้องพระแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงลายไทยที่ไปถึงร้านอาหารไทยสปาไทยทั่วโลกค่ะ ก็มีร้านอาหารไทยในต่างประเทศที่เจ้าของไม่ใช่คนไทยก็เยอะนะคะที่สนใจแล้วก็เอา wallpaper เราไปติดนะคะในหลาย ๆ ประเทศ แล้วเขาก็ไปโปรโมทกันเป็นจริงเป็นจัง สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับร้านอาหารไทยให้กับอาหารไทยในต่างประเทศค่ะ ก็น่าภูมิใจนะที่ว่าคนในต่างประเทศชื่นชมในความเป็นไทย แล้วเขาก็ให้ความสำคัญให้คุณค่ากับงานที่เราทำ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการไม่ลามไฟ เพราะว่าการที่เป็น wallpaper ไปติดในบ้านเมื่อไฟไหม้เนี่ยมันลามไฟเนี่ยบ้านก็จะไหม้เร็วขึ้น ทั้งบ้านทั้งงานโครงการนะคะอันที่สองเรื่องของสีที่ใช้นะถ้าเราสีที่ใช้เนี่ยมีสารตะกั่วสารประหลอดผสมอยู่ เวลาไฟไหม้เนี่ย สีเหล่านี้ไปทำปฏิกิริยากับไฟก่อเกิดสารพิษคนตายเพราะดมสารพิษเหล่านี้นะไม่ได้ตายเพราะว่าไฟคอกนะเพราะนั้นเนี่ยสีเราใช้ก็ให้ความสำคัญ
กว่าจะค้นหาตัวเองเจอว่างานประเภทไหนที่ตอบโจทย์ชีวิตชัดเจน ต้องใช้เวลาพักใหญ่เพื่อเรียนรู้เส้นทางที่เลือกเดิน แต่นับว่าคุ้มค่ากับการรอคอย โลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน มีบ้างที่ถูกก๊อปปี้เลียนแบบผลงาน แต่เจ้าตัวมองในมุมบวกว่า หากงานไม่ดี ไร้คุณภาพ คงไม่มีใครสนใจ คิดเพียงว่าจะพัฒนาศักยภาพความคิดอย่างไรให้ก้าวล้ำ เพราะเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถของคนทำงาน
สวยงามเป็นทางเลือกที่ดีนะ หลายบ้านอาจจะไม่มีแบบว่าเป็นภาพวาดขนาดใหญ่ก็ใช้
ค่ะ
wallpaper แบบนี้ก็ได้ด้วย
ถูกกว่า
อืม
เช่นเดียวกัน
เราก็เปลี่ยนให้บ่อย
ใช่
ครับ
ได้
ครับผม